ก็ใช้เวลาอยู่นานนะคะกว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็กลับมาปกติเหมือนเดิม เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่ ถ้าว่าไปแล้วคุณเคนนี่แกเหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ต่อกันนะคะด้วยอาการหัวใจเต้นผิดปกติในเคสของคุณเคนนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปคุยกันเรื่องนี้เนี่ยเเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ในเรื่องที่ตัวเองเคยค้างเอาไว้ว่าวิธีการเตรียมความพร้อมเตรียมตัวของตัวเองเอ่อหลังจากที่ไปเยี่ยมคุณเคนที่แกมีอาการปัสสาวะไม่ออกนะคะเออ เรียกง่ายๆว่าวันนั้นกลับบ้านด้วยหัวเหมือนคนหัวใจสลายถ้าว่าไปแล้วเออคือมันมันเป็นของมันไปเองเนาะแล้วเราก็อย่างนึงมันก็คิดขึ้นมาได้เลยว่าเออเราจะต้องรู้อะว่าถ้าเกิดแกเป็นอะไรไปเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะไปติดต่อใครแล้วเราจะดำเนินการยังไงอะไรประมาณแบบนี้นะคะหมายถึงขั้นตอนในในการจัดการทั้งหมด เออมันขึ้นมาในหัวเองอะค่ะเรียกง่ายว่าไม่ไม่ไม่ได้ว่าแช่งแกนะคะไม่ได้อยากให้แกเป็นอะไรคืออยากให้แกอยู่กับตัวเองตลอดไปแต่ว่าเอ่อณณเวลานั้นนะมันมันเข้ามาในสมองเราโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยได้ได้รู้แล้วก็ได้รู้ขั้นตอนแล้วก็ได้ได้มีวิธีการเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวแล้วก็รับกับเอ่อ เอ่อถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆเราเราจะได้เดินทางถูกอะค่ะเออฉะนั้นวันนั้นเนี่ยเอ่อหลังจากที่ไปเยี่ยมแกมานะคะก็ ไปทำงานต่อเช้ามารุ่งเช้ามาก็ก็ไปที่เอ่อ council ของของเขตที่ตัวเองอยู่นะคะถ้าเทียบแล้วมันก็น่าจะเหมือนกับเอ่อเทศบาลหรืออะไรประมาณนั้นไหมคะเออมันจะมันจะเป็นลักษณะที่เขาดูแลเรื่องประชากรในในเขตเขาทั้งหมดอะเนาะไม่ไม่ว่าจะเป็น ทุกเรื่องอะเรียกง่ายว่าทุกเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของของของประชาชนในในเขตพื้นที่นั้น ก็ไปสอบถามเขานะคะว่าเออถ้ามีคนในบ้านของเราเนี่ยเออเสียชีวิตเราจะต้องทำยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะเออซึ่งก็ได้รับคำตอบมา เรียกง่ายว่าละเอียดนะคะว่าเออเราจะต้องทำยังไงเราเราจะต้องจัดการยังไงต้องเตรียมเอกสารยังไงแล้วก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรประมาณแบบนั้นนะคะก็เรียกง่ายว่าได้ข้อมูลมาครบเอ่อครบเลยแล้วก็เอ่อมันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันมันส่วนหนึ่งอ่ะมันทำให้เราแบบเออถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เราเรารู้อะค่ะเรารู้ขั้นตอนว่าเฮ้ย เอ่อหนึ่งสองสามเนี่ยเราจะเดินยังไงอะค่ะนั่นแหละมันเป็นอะไรที่เอ่อคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราควรรู้นะถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะเอ่ออย่างอย่างตัวเองอะค่ะคืออยู่กันแค่สองคน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องทำให้เราต้องรู้ข้อมูลแล้วก็เตรียมความพร้อมเอ่อไม่รู้ก็ต้องสอบถามแล้วก็ต้องหาข้อมูลน่ะนะคะคือเรียกง่ายๆว่ามันทำให้เรากระจ่างอะค่ะว่าเออเรารู้แล้วนะตอนเนี้ยเออขั้นตอนตรงจุดนั้นนะเรารู้แล้วแล้วก็พับเอาไว้ ก็มาคิดต่อถึงเรื่องของคุณเคนะคะว่าเออก็ขอให้แก รอดปลอดภัยเนาะซึ่งในที่สุดแกก็เออเรียกง่ายว่าก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแกก็ได้กลับบ้านนะเนาะอ่ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่แกจะกลับบ้านเนี่ยคือคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะก็ขอนัดเพื่อที่จะทำการรักษาไออาการหัวใจเต้นผิดปกติของแกต่อเออเรียกง่ายว่าคือก่อนหน้านั้นนะแกก็เคยเป็นค่ะแต่ว่าแกแกไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรแกคิดว่าแกเครียดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่แกเหนื่อยหรืออะไรประมาณแบบนี้ค่ะแกก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเออแกแกรู้สึกเหนื่อยแต่แกก็ไม่ได้บอกว่าเออหัวใจแกเต้นผิดปกติหรืออะไรเงี้ยแกก็เองแกก็ไม่แกก็ไม่ทราบถ้าพูดง่ายๆพอแกเป็นแกก็นั่งอะค่ะนั่งแล้วแป๊บนึงมันก็หายไปซึ่งมันเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆแต่พอช่วงหลังๆอะค่ะอาการมันเริ่มอยู่นานหมายถึงพอมันเป็นเนี่ยมันเป็นบางทีมันเป็น สองสาม ชั่วโมงหรือบางทีมันเป็นครึ่งวันซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำงานได้พอแกเป็นเนี่ยเรียกง่ายว่าแกจะต้องกลับแล้วก็มานอนเอ่อนอนพักอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะหัวใจของคุณเคนเนี่ยมันเต้นผิดปกติแบบโอ้โหแบบบางทีเร็วมากเร็วเร็วแล้วก็แบบมันโอ้โหมันมันเรียกง่ายมันเหวี่ยงมากพูดอย่างนั้นดีกว่าเออมันไม่ใช่เหมือนคนปกติอะพอแกกลับมาบ้านอะแกก็มีอาการอยู่หลายครั้งนะคะแกแกเป็นอยู่หลายครั้งแล้วก็เอ่อหลังจากที่แกไปทำงานแล้วเนี่ยแกมีอยู่วันหนึ่งซึ่งแกกลับมาเร็วแกกลับมาบ้านนะคะแกกลับมาเร็วแกบอกว่าเออแกไม่โอเคแกบอกแกแกรู้สึกมันมันเต้นมันอาการเต้นผิดปกติเนี่ยมันเป็นนานมันเป็นเป็นวันเลยอะค่ะแกก็ไปหาคุณหมอเนาะ แกไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ให้เครื่องมือเครื่องมือที่เป็นไอตัววัดนะคะตัววัด ความถี่ของการเต้นหัวใจอะค่ะเรียกง่ายว่าแกก็ใส่คล้องคอแกไว้อะค่ะ <laughs> อยู่ที่บ้านแล้วก็ไปทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงคือว่าง่ายๆอยู่ต้องอยู่กับตัวแกตลอดยกเว้นตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออการรักษาของแกเนี่ยแกก็ไปที่โรงพยาบาลเซนต์จอร์จอะค่ะเป็นโรงพยาบาลเดียวกับที่แกได้รักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบของแกนะคะแกไปที่นั่นแต่ว่าคุณหมอคนละท่านกันเนาะเออก็คุณหมอก็จะมาพูดให้ฟังอะค่ะว่าเออแกจะใช้วิธีการทำยังไงให้อะไรประมาณแบบนั้นนะคะจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่ทราบศัพท์ในการเรียกเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟังในเคสของแกว่าเออเขาทำอะไรให้แกบ้างคร่าวๆค่ะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะพูดไม่ถูกต้องก็ก็ก็ต้องเอ่อต้องก็ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นการเล่าประสบการณ์ที่ที่แกไปทำมานะคะเออทีนี้ของแกเนี่ยคุณหมอเขาก็วางยาสลบแกเนาะวางยาสลบแล้วเขาก็ใช้ไอ้เจ้าตัวถ้าดูแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนเหมือนขดลวดอะค่ะสอดเข้าไปที่เส้นเลือดอะค่ะเส้นเลือดจากที่ข้อมือเดิมของแกเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าจะต้องจะต้องเอ่อสอดตรงจากไอ้ตรงขาหนีบอ่าแต่ที่เผอิญที่ว่าขาหนีบของแกเนี่ยเอ่อเขาเพิ่งรักษาค่ะคุณหมอเพิ่งจะรักษาเพื่อเพื่อใส่ไอ้เจ้าสายยางเนาะที่เล่าให้ฟังว่าเป็นตัววายอะค่ะตัววายคว่ำอะซึ่งแผลก็ เอ่อยังไม่หาย <laughs> ยังไม่หายฉะนั้นคุณหมอก็ไม่สามารถที่จะรักษาทางตรงจุดจากจุดตรงนั้นได้เขาก็เลยมามาทำการรักษาที่ตรงข้อมือแกเหมือนเดิมนะคะ ก็เรียกง่ายว่าใส่จากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยาวเข้าไปในในหัวใจแกเออแล้วก็เอ่อเรียกง่ายว่าเออ เหมือนกับไป ไปปั๊มไอ้ตัวตัวกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจอะค่ะ ให้มันไปช็อตตัวนั้นให้มันทำงานปกติอะค่ะ ให้หัวใจมันมันได้ทำงานปกติ อันนั้นเป็นวิธีการนะคะ คือเรียกง่ายว่าเป็นการช็อตเอ่อให้ระบบไฟฟ้าของหัวใจเราอะค่ะ มันเต้นปกติ เต้นจำนวนตามปกติอะค่ะ หลังจากวันนั้นนะคะแกก็อยู่โรงพยาบาลสองคืน แล้วแกก็กลับบ้าน ทีนี้ ก่อนจะกลับบ้านเนี่ย คุณหมอเขาก็พูดว่า เอ่อเคสของยูเนี่ยเอ่อ เขาหวังว่าจะหาย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นอีกได้เออบางคนต้องทำถึงสองครั้งหรือสามครั้งอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ เออฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะกังวลเหมือนกัน พอกลับบ้านเนี่ย ในคืนแรกที่แกกลับบ้านนะคะ หัวใจแกก็กลับมาอีกมาเป็นอีกอะค่ะเรียกง่ายว่าเต้นปุ๊บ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 อย่างนี้เลยเออพอแกพูดอะแกบอกว่าสงสัยสงสัยมันกลับมาอีกแล้วแกพูดคำนี้เออเราก็รีบเอาหูฟังเลยค่ะพอฟังเสร็จหัวใจแกเนี่ยเต้นปุ๊บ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 อย่างนี้เลยอะเต้นอยู่แป๊บเดียวมันเต้นอยู่แป๊บเดียวมันก็หายไปเออหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ อาการนั้นไม่มีอีกเลย เออแกเรียกง่ายว่าแกภาวนาตัวแกเองอะนะคะแกภาวนาแกบอกอย่าให้กลับมาอีกเลยอะไรเงี้ยตัวเราก็เหมือนกันเราก็ภาวนาให้แกเหมือนกันว่าเอออย่ากลับมาอีกเลยสงสารแก <laughs> ช้ำช้ำมากเรียกง่ายว่าโอ้ชีวิตแบบช่วงนั้นนี่แกโอ้โห ร่างกายแกนี้บอบช้ำมากๆเลยทั้งตัวก็แผลรอบตัว <laughs> เรียกง่ายแผลรอบตัวแล้วก็เอ่ออาการของแกเนี่ยก็เรียกง่ายว่าหลังจากนั้นเนี่ยที่ไม่มีอาการเต้นผิดปกติของหัวใจแล้วนะแล้วก็เราก็ไปพบคุณหมออีกรอบนึงคุณหมอแกก็เนาะแกก็ดีใจอะว่าเออฉันคิดว่ายูอะโอเคแล้วแหละถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นไออาการที่เป็นคืนหลังจากที่กลับมาเขาบอกอาจจะเป็นลักษณะเหมือนมันมีภาวะยังช็อตอยู่อะไรประมาณแบบนั้นซึ่งคุณหมอให้ให้ข้อมูลแบบนั้นนะคะคุณหมอบอกว่าไออาการเต้นผิดปกติของหัวใจเนี่ยสาเหตุหลักๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจเกิดขึ้นจากหนึ่งเอ่อ คุณอายุมากขึ้นสองมันเกิดจากอาจอาจจะเกิดจากไอ้พวกหลอดเลือดเอ่อหัวใจตีบอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะเกิดจากการการที่เอ่อมีการดื่มดื่มชากาแฟดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ความเครียดนะคะแล้วก็ สูบบุหรี่ซึ่งคุณหมอบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นตัวกระตุ้นให้ให้ให้หัวใจเรามีอาการเต้นผิดปกติได้เออมันอาจจะมีภาวะมาจากหลายๆอย่างฉะนั้นเนี่ยก็ให้ดูแลให้สังเกตตัวเองอะค่ะว่าเออถ้าเราถ้าเราเอ่อทำอะไรมากเกินไปแล้วมันเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะควรจะพบคุณหมออะไรประมาณแบบนั้นก็อันเนี้ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่เอ่ คุณเคนแกทำการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ในระยะเวลาเกือบเกือบสามเดือนนะคะ ที่แกได้รักษาเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ แล้วก็ หลอดเลือดแดงที่ขาตีบตันนะคะ แล้วก็อาการผิดปกติของการเต้นหัวใจนะคะ คือหัวใจเต้นผิดปกติอะค่ะเอออันนี้อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ การรักษาแผลจากมะเร็งผิวหนังนะคะเออก็ทั้งหมดทั้งมวลของแกค่ะ แกก็ใช้เวลาอยู่นานนะคะ กว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็กลับมาปกติเหมือนเดิม เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่ ถ้าว่าไปแล้วคุณเคนนี่แกเหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่จริงๆนะคะ เหมือนแกได้ชีวิตใหม่เออก็ดีใจกับแกค่ะ เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเออคนเราเนาะเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ถ้าเรารักษาทันอ่ะ มันก็ทำให้ ชีวิตของเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะเอ่ออย่างเช่นของคุณเคนเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนแกเดินไม่ได้ เดี๋ยวนี้เรียกง่ายว่าแกแกสามารถเข้าแข่งขันมินิมาราธอนการเดินการวิ่งได้สิบกิโลเมตรอะไรประมาณแบบนี้แกเดินได้ชิวๆเลยค่ะ เช้าๆไปออกกำลังกายนะแกเดินของแกได้สบายเออซึ่งก็ดีใจกับแกค่ะ แล้วก็ก็อยากให้ทุกๆคนเนาะมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่ดีนะคะ แล้วก็ในช่วงภาวะแบบนี้อยากให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะ ดูแลตัวเองกันเนาะเออเดี๋ยวนี้ค่อนข้างลำบากมากเลยจะไปไหนมาไหนเนี่ยลำบากมากๆเลย ฉะนั้นเราก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านค่ะนะคะ อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านเราไม่ไม่ไปไหนที่มันเป็นสถานที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ก็เนาะรักษาตัวเองให้ให้ปลอดภัยเนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ